อ้าว อ้าว
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพรสุดาเชื้อสะอาดนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำตัวเองค่ะ
ป้องกันโควิด
ต้องป้องกันไวรัสโคโรนาค่ะ
ครับ
เดี๋ยวเราจะมาแนะนำกันแล้วนะคะ ข้อที่1คือแมสนะคะ ข้อที่2คือเจลแอลกอฮอล์นะคะ ข้อที่3คือสเปรย์ล้างมือนะคะ อันนี้คือสบู่ล้างมือค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ข้อที่1นะคะเราต้องใส่แมสก่อนออกข้างนอกนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ก็ล้างมือด้วยอันนี้นะคะ เดี๋ยวไป ไม่เป็นไร <laughs> โดนแม่ดุแน่ <laughs>
พอยังอันต่อไป
อันต่อไปคือสเปรย์นะคะ หนูทำไม่เป็นอ่ะ
ได้ยัง
ยังไม่ได้เลยอ่ะ โอ้ยยังเจี๊ยบเลยมือ
อืม
<laughs> ต่อไปนะคะสบู่นะคะ
สบู่เราไปล้างในห้องน้ำก็ได้มั้ง
ไป
ไม่ต้องหรอกสาธิตพอแล้วครับ พอแล้วพอแล้วเอาบอกว่าล้างมือบ่อยๆ บ๊ายบายท่านผู้ชมนะลูก
บ๊ายบายค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ